Oh, my lord, what is it you desire? The circle of fate has no beginning, no end. Turning, turning, turning. The circle of Ouroboros presides over the Alpha and Omega.
Okay, Miyako, 一緒頑張る。Miyako! ここで待つ。戻ってくる。待つ、OK?
私、死にたくない。一緒に逃げたい。村の外を見てみたい。こんな村大嫌い。
約束する。宮子を助ける。Miyako, I promise. Damn it, where are those shots coming from?
สวัสดีครับผมพบกับ Barrettez อีกครั้งและ Game Siren ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเล่น Hogwarts Rise นะครับ เป้าหมายของตอนนี้ก็คือการจัดการกับผู้ตามล่าเราครับ
I'll come back for you, Miyako.
เป้าหมายหลักตอนนี้นะครับก็คือหาปืนครับ แล้วก็จัดการชิปิโตะด้วยรถเลื่อนนะครับ เราต้องทิ้งต้องทิ้งมิยาโกะไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เหมือนไอ้ตัวนี้หรือเปล่าครับ มันพูดได้ด้วยครับ เหมือนตอนนี้จะไซแจ็คได้แค่2เป้าหมายนะครับ อาจจะอยู่ไกลไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะ อ๋อข้างล่างไปไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นข้างบน
逃げたい。
ถอยกลับไม่ได้ด้วย งั้นก็ไปกันเลยครับ ข้างหลังนี้มีรถเลื่อนอยู่นะฮะ รถราง ใช่ รถราง โอเค ไปแล้ว โดด เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็น แวบๆเมื่อกี้นี่เซโง่เหรอเนี่ย ถ้าเป็นเซโง่นี่ไม่แปลกนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะมีปืน อาจจะเป็นคนที่ยิงมิยาโกะเมื่อครู่ก็ได้นะครับ จากตรงนี้มองเห็นปะเนี่ย ไม่เห็นนะ เดี๋ยวลองไซแจ็คดูนะครับ เหมือนตัวนี้จะเป็นสไปเดอร์ มีตัวที่ถือปืนอยู่ครับ มีตัวนี้หากุญแจอยู่
無駄だ。流れに身を任せろ。
เริ่มเห็นไซแจ็คซิบิโตะได้มากขึ้นนะครับเป้าหมายเราน่าจะอยู่บนนั้นนะครับถือปืนอยู่ เอ๊ะแต่ตรงนี้มัน ผมว่าผมเห็นเซโงนะหรือว่ามีตัวที่ถือปืน2ตัว ถ้างั้นนี่ก็ต้องยิ่งระวังใหญ่เลยครับ เดี๋ยวนะตรงนี้ไม่เจอแล้วฮะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ครับต้องเข้า จาก ห้องนี้อย่างเดียว โอเคครับออกหลังได้ โอเค เดี๋ยวไปด้านหลังก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร ต้องไปจัดการในตัวที่อยู่ข้างบนก่อน อ๋อมีค้อนด้วยครับดีเลย มีเสียงตึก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  นั่นนี่ครับอยู่ตรงโน้นครับ เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าออกไปจะโดนยิงหรือเปล่า ข้างในนี้ก็มีครับ เป็นตัวแมงมุม เราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นเซโงนะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งไม่ได้ถือปืนอะไอตัวข้างล่างอะนะตรงนี้มีแมงมุมอยู่ นั่นไงครับ เราจะจัดการมาดีไหม โอเคครับมันออกมาละต้องจัดการละ เอา ตีวืดแล้วมันก็ไม่เห็นแล้วด้วย เอา ให้ตายโอ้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 ย เอาให้ร่วงครับ ตรงนู้นมันเป็นทางออก โอเคเป้าหมายคือน็อก ชิบิโตะด้วยรถรางนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้แหละ งั้นน่าใช้รถรางนี่จัดการกับไอ้ตัวถือปืนตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ เหมือนที่แซมเคยทำครับเมื่อตอนที่แล้วนะฮะ นั่นไง โหลอย ลอยเป็นกระดาษเลย แล้วปืนอยู่ไหนเนี่ย มีค้อนอีกอันหนึ่งแฮะแล้วปืนอ่ะ อ๋ออยู่นู่น เสร็จครับ เป้าหมายต่อไปครับคือให้เปิดลิฟต์นะครับ แล้วก็จัดการชิวิโตเบรนนะครับ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายคือล่อ ผู้ล่าออกมาครับ ผู้ล่านี่น่าจะเป็น เซโงให้แง่เลยเนี่ย ลิฟต์ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แปลว่าเราต้องไปเปิดลิฟต์จากข้างล่าง ดูแล้วบนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ อย่างน้อยได้ปืนมาแล้วก็โอเคครับ หายห่วงไปได้บ้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยว <laughs> ลงผิดทางลงนั้นเดี๋ยวตายครับ ตรงนี้ครับมีทางลงอยู่ฮะ โทรศัพท์กดไม่ได้แล้ว แล้วข้างนอกก็ไม่มีอะไรแล้วด้วยเนาะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ อ๋ออันนี้เปิดเสียง Siren นะครับ แต่จำเป็นต้องใช้กุญแจก่อน รู้สึกว่ามีชิวิโตะตัวหนึ่งนะที่พูดถึงเรื่องกุญแจอยู่ เดี๋ยวค่อยลงไปหาดูนะครับ อ๋อนี่ครับ ไอ้3จุดนะครับ ก็คืออยู่โหชั้นลึกสุดเลยครับ ชั้นใต้ดินลึกสุดเลย ก็เอากุญแจจากตรงนี้นะครับโอเคครับเมื่อรู้เป้าหมายแล้วก็ไปกันเลยครับ ทางลงใต้ดินนะครับอยู่ตรงนี้ โอ้โหโคตรมืด มีแผงควบคุมอยู่นะฮะ มีให้ปรับปืนช็อตกันด้วยครับ ไม่มีอะไรให้เก็บเนาะ ส่วนปืนนี่ก็ผมคงใช้เป็นไรเฟิลดีกว่านะ ถ้าปรับไปช็อตกันแล้วมันยิงได้ระยะสั้นนะครับ อ๋อ ต้องเปิดไฟตรงนี้นี่หว่า โอเคครับเปิดไฟลิฟต์ตรงนี้นะฮะ นี่ไงนี่ไงเจอละ เรียบร้อยครับ ไฟสัญญาณบอกแล้วนะครับว่าลิฟต์เปิด งั้นก็ลงไปดูข้างล่างกันเลยครับ จากที่ดูในแผนที่แล้วนะครับเหมืองนี้รู้สึกว่าลึกมากด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครบ้างแถวนี้ มีตัวนี้หากุญแจอยู่ครับ หรือว่ากุญแจที่มันวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวข้างบนที่ผมใช้รถเลื่อนกระแทกมันไปนะครับ เหมือนมีอะไรอยู่แถวนี้เอ๊ะ โดนเห็นโดนเห็นนั่นไง เฮ้ย โอเค เรียบร้อย มีอีกเหรอโอ้นั่นไงนั่นไงไง เล็งหัวล่วงครับ ไอ้พวกแมงมุมนี่ก็ฟื้นเรื่อยๆด้วยนะครับต้องหาสมองครับ จัดการมันให้ตาย ตอนนี้บันไดลงนะครับ ยังไม่ลงดีกว่า ตัวนี้มีประตูด้วยฮะเข้าได้ครับ ลืมโหลดกระสุน เหมือนมีเสียงเดินนะฮะ ใช่ป่าวะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ โอเค น่าจะทางสะดวกนะครับ ไม่มีอะไร โอ้โห ตัวนี้ทางขาดนี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่มีใครได้ยินใช่ไหม โอเคครับ อย่างน้อยก็ปลอดภัย เดี๋ยวกัน เอากลับเป็นแบบเดิมดีกว่าครับ รถรางอันนี้น่าจะดันได้นะครับโอเคดันได้เหมือนกัน ฮึบ ก็กลับมาที่เดิมนี่วะ <laughs> ผมนึกว่าแบบมันจะเลี้ยวไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ยไง อ๋อแต่ทางขวามันก็เป็นลิฟต์นี่หว่า นี่ครับตรงนี้เป็นลิฟต์ครับ อ๋อ งั้นก็ไม่มีผลอะไรครับ โอเคครับขึ้นไปก่อนเลย ตรงนี้มีลิฟต์ทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ มีทางสั้นๆเหรอ ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ากุญแจมันอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องไปหาข้างล่างนะครับจริงไหม มันน่าจะมีบันไดลงที่อื่นหรือเปล่าครับลองมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูนะครับ เอ๊ะ ตัวอะไรวะน่ะ ยิงก่อน อ้าว เหมือนจัดการสมองได้แล้วนะครับ อ๋อนั่นคือสมองนะ งี้ก็ไอ้พวกตัวแมงมุมก็ตายครับ เดี๋ยวลงทางนี้ อ๋อ ลงได้โอเค ข้างล่างนี้ อ๋อกุญแจอยู่ด้านหลังครับ ข้างหน้าเป็นลิฟต์ C เดี๋ยวลองไปสำรวจข้างหน้าก่อนนะครับ กดผิด ไม่มี ตรงนี้ อ๋อแมงมุมครับตาย มีบันไดขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในนี้ โอเค ไม่มีครับ ทางสะดวก ไม่มีไอเทมให้เก็บด้วยแฮะ ลิฟต์ซีตรงนี้เหมือนตันนะครับ ถึงเราจะเปิดแล้วนะครับแต่มันก็พังครับ ใช้ไม่ได้อยู่ดี จะขึ้นบันไดนี้ไปก่อนดีหรือว่าจะไปข้างหน้าดีวะงั้นเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนนะครับ เอ๊ะ โอเคตรงนี้ตันนะครับ งั้นก็เหลือทางตรงไปที่กุญแจแล้วนะครับ มีเสียงนะครับ เหมือนจะมีชีวิตตัวแถวนี้ รู้สึกไอ้ตัวที่หากุญแจมันก็อยู่แถวนี้นะนั่นไง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะ กุญแจนั่นไงเจอแล้วครับกุญแจเปิด Siren นะครับ เดี๋ยวอีก quest หนึ่งก็คือไป ล่อตัวผู้ล่าออกมาครับ ว่าเซโงแง่ๆเลยเนี่ย ยังหาเซโงไม่เจอเลยนะ นี่ครับ สมอง มันเชื่อมต่อกับเพดานเลยฮะ ถ้างั้นก็แปลว่านะครับ ตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของจุดที่ผมตกไป อ๋อ เอ๊ะ เสียงอะไรวะนะ ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวประหลาดตัวอื่นอีกไหมนะครับ ไม่มีฮะ ผมคาใจเสียงมันมากครับ ตัวนี้ก็ตายแล้ว เดี๋ยวนะ วิ่งกลับมาทำไมเนี่ย <laughs> หลงทิศ ตรงนี้ก็เป็นทางตันนะครับ เราลงไปในน้ำแดงไม่ได้ครับ งั้นข้างล่างก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ขึ้นไปข้างบน โอเคครับ เดี๋ยวไล่สำรวจ จาก สุดทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่งดูอีกทีนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นทางตันนะครับ บันไดนี้ก็ขึ้นไปเจอทางตันเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีลิฟต์อยู่ ทางขวามือนี้ก็เป็นทางตันนะครับ ตรงนี้เป็นทางที่เราลงมา แล้วก็มีบันไดตรงนี้นะครับ งั้นลองขึ้นไปดูครับ เฮ้ย มี นั่นไง ไซกะ โอ้ โอ้ย เวรกรรม ยังไม่ทันชักปืนเลย มา คราวนี้ ไหนลองเล็งดูสิ ยิงได้ไหม ไม่ได้แฮะ มันกันเราโกง <laughs> เอาละครับ มาถึงจุดเปิดเสียงสัญญาณ Siren แล้วนะครับ เซโงเอ้ย ไม่น่าฆ่าเราตายเลย เดี๋ยวนะ แล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย เหมือนมี สัญญาณว่ามันอยู่แถวนี้นะ เนี่ยครับ มีเสียงเอ้ย มีแสงอยู่ มา อยู่ไหน ตอนแรกเราเจอมันตรงนี้นะครับ หรือว่าอยู่ในนี้ โอ้โห โอ้ย โหลดก่อน ไม่ให้ยิง
Miyako, Isho, Nigeo. You're alive.
I was wrong before. I have to perform the ritual again.
What? What are you?
Whoa. I've never seen this kind of syncretism before, but it's definitely a sign of a cult.
Oh, Bella, where are you?
Melissa. I'm sure Bella's all right. She's quick, and she's good at hiding. Remember the time when she hid in the dryer? And we panicked? We thought she got kidnapped.
That's one of those things I always liked about you.
Huh?
So pretty. Ring around the rosy, a pocket full of posies.
สวัสดีครับมาพบกับ Barrettez อีกครั้งนะครับและ Game Siren ครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 10 แล้วนะครับเราเล่นเป็นเบลล่ามอนโรอีกครั้งโดยเป้าหมายคือไปยังโบสถ์ที่หุบเขาอิราสึนะครับ เอาละครับ ต้องเล่นซ่อนแอบกันอีกครั้ง รู้สึกว่าแซมกับเมลิซ่าไปถึงโบสถ์ก่อนแล้วนะครับแต่เบลล่ากำลังเดินทางไป ว่าแต่ถ้า ยังไปไม่ถึงแล้วทำไมถึงวาดรูปได้วะ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ โอ้โหท้องฟ้า ก่อนอื่นจากที่เป้าหมายบอกไว้นะครับเราต้องไปทางทิศตะวันออกเฮ้ย เดี๋ยว วิชิพิโตบิน เวละอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ มันเห็นหรือเปล่านะ เฮ้ย แล้วต้องซ่อนตรงไหนวะเนี่ย เสียงใจเต้นด้วยครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย เอ้า อะไรวะ มันเหมือนบินวนไปวนมานะครับ สงสัยจะยังไม่เห็นเรา มีตรงนู้นอีกตัวด้วยฮะ สงสัยพวกมันข้ามมาไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำนะครับซึ่งถ้าจะลงมาตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องปิดท่อน้ำจาก ในเรื่องของฮาวเวิร์ดนะครับตอนพามิยาโกะหนีออกไปจากทุ่งตรงนี้นะครับ พอฮาวเวิร์ดปิดท่อแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วครับ ไปได้อย่างสบายๆครับ มีทางลอดด้วย โอเคครับข้ามมาแล้ว มีหินแปลกๆเลยครับ ทางสะดวกครับไม่มีผีเฮ้ย เดี๋ยวไอตัวบินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ หาไม่เจอเอ้า อยู่บนนั้นนะครับ อ๋อมีชิปิโตะตรงนู้นด้วยครับ เฮ้ย เดี๋ยว ถอยก่อน แล้วมันลงไปนอนอย่างนั้นวะ เดินไปแล้วครับ ตรงนี้มีทางไป แล้วก็มีบันไดขึ้นด้านหลังนะครับ โอเคเป้าหมายมาที่ทุ่งทางตะวันออกนะครับ ข้างหน้ามีชิปิโตะอะ เราต้องมาด้านนี้หรือเปล่า ตรงนี้ก็เล็กไปครับขึ้นไม่ได้ มันคงไม่มาแล้วมั้งครับเดี๋ยวลองไปตรงนี้ดูนะครับ ฮึบ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว หนี ชิบหายละ เอ๊ะ มันไม่ได้ตามแฮะ โอเคเดี๋ยวต้องไปผ่านประตูนะครับ ประตูอยู่ข้างล่าง เรามาทุ่งตะวันออกละ นี่ครับกระท่อมที่มิยาโกะไปอยู่ไปหลบนี่เอง เอ๊ะ ใช่ตรงนี้แหละ แต่เดี๋ยวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมี quest เอาของอีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับไปดูก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โดดลงได้ไหมไม่ได้ โอ้ยโอ้โห ชิบิโตะเพียบเลย เฮ้ย เอา เดินชนชิบิโตะไม่เป็นไร เอ้าโซชิบหายละหนี โดดลงนี้ก่อนครับ ลงสิ โอเค หนีได้ป่าวะ เอ้าตันแล้วนี่วะ เวน เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ทำไมไม่โจมตีเรา แปลกแฮะ ชิบิโตะไม่โจมตีเราเลยนี่วะตั้งแต่แรกละ แต่ก็มีสัญญาณเตือน โอ้งง แป๊บนะ เอ๊ะไอทางไปทำ quest นั่นอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงครับนี่ไงครับ โอเคตรงนี้ครับ ก่อนที่เราจะโดดลงไปข้างล่างนั่นเองครับ ถ้าเราเลี้ยวขึ้นมาบนนี้ครับจะมาเก็บของชิ้นหนึ่งได้ครับ นั่นคืออันนี้ครับ ซึ่งการจะมาเก็บได้นะครับก็ต้อง ปิดน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเดินตามทางระบายน้ำมานะครับ เอาละครับที่เหลือก็ไปที่ประตูครับแล้วก็ไปที่บ่ออีกทีนึง บ่ออยู่ตรงนั้นครับ เอาละครับลงไปกันเลย แต่เดี๋ยวนะมันต้องผ่านประตูก่อนหรือเปล่า นี่ครับ ต้องผ่านประตูก่อนแฮะตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นทางที่โฮเวิร์ดวิ่งขึ้นมา ใช่ใช่ใช่ตอน โฮเวิร์ดปีนบนนี้ขึ้นไปครับ แต่เราต้องไปทางอื่นครับต้องผ่านประตูไปอีกที แต่จริงๆแล้วครับถ้าเกิดว่าเราไม่โดนพวกชิบิโตะทำร้ายแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ เอ๊ะ ยังไงครับยังไง ยังไงครับ มันก็มองเราอยู่เฉยๆ เนี่ยมันเห็นเรานะแต่ว่ามันไม่โจมตีเรา โอเคครับขึ้นมาวันนี้แล้วเดี๋ยวไปตามทาง ก็จะไปถึงประตูได้นะครับ โอเคครับงานนี้วิ่งยาวๆ โซยนี่ครับ โอเคครับมาตรงนี้ ถูกละ อ่ะอ้อมนิดนึงครับไม่เป็นไร เอ๊ะ โอเคครับถึงประตูละ เหมือนเห็นชิบิโตะแปลกๆตัวหนึ่งด้วยครับ คอมันยาวๆตัวจะสูงๆหน่อยด้วยครับ มาแบบชิวๆเลยครับงานนี้ พอชิบิโตะไม่โจมตีแล้วสบายเอ๊ะ ผิดทางนี่วะ เวรกรรม เดี๋ยวปีนกลับเข้าไปอีกที นี่ครับต้องไปขึ้นทางนี้นะครับ แต่ก็แปลกๆอยู่ดีนะครับคือฉากมันดูแบบสวยงามแปลกๆโอเคครับจบแล้วครับ สรุปตอนนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
Daddy? Mommy? It's me, Bella, it's me!
Bella?
Daddy, It's me. Daddy, Mommy, please let me in.
Melissa, don't!
Daddy, Mommy.
起きて。もう大丈夫。全部終わったの。私たちは助かったの。
大丈夫？終わった？Miyako, I'm glad we... Miyako?
いや、私、死にたくない。
Miyako! Are you in there?
Melissa!
お願い、早く。
It's horrible.